เล่าเรื่องเด่น คุยเรื่องดัง ฟังกันได้ทุกวัน Big Talk Big Story
สวัสดีครับแฟนเพจของ PostToday นะครับ วันนี้เรามาดึกสักนิดหนึ่งนะคุณวิษณุนะ
ไม่ได้ดึกคุณสมชายอะไร
ก็ดึกกว่าทุกวันไงทุกวันก็ประมาณ
เอานะช้าเลทไปนิดนึง
6 โมงกว่าๆวันนี้อาจจะค่ำสักนิดหนึ่งเพราะว่ามันก็มีสถานการณ์ด่วนๆที่สภาเข้ามาไง
ครับ ครับ
เราก็เลยเลื่อน ขยับเวลาออกไปเพื่อที่จะรอดูสถานการณ์ที่สภาว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นไหมนะฮะก็เหมือนกับที่เราตั้งหัวไว้วันนี้เลยคุณวิษณุวันนี้เรามาคุยเรื่องการเมืองอีกสักวันหนึ่งนะ
ครับ
เพราะถือว่าการเมืองก็ยังถือว่าเป็นเรื่องที่ร้อนๆอยู่นะครับ
คือจริงๆเนี่ยนะครับเราไม่ได้ว่าคุยเรื่องการเมืองหรือเรื่องไม่การเมืองแต่ว่าสถานการณ์อะไรที่มันร้อน
อ่า
หรือมันเด่นที่มันอยู่ในความสนใจ ของ แฟนเพจ
ครับ
นะเราก็จะหยิบยกขึ้นมาพูดคุยกัน
อืม ครับ
วันนี้ประเด็นของเราก็อยู่ที่การเมืองนะเป็นประเด็นเรื่องของ เขาเรียกว่า เป็นความเข้มข้นในทางการเมืองที่ทุกคนจับตาจ้องมองอยู่ว่า
ครับ
พอเปิดสภาปุ๊บแล้วเนี่ย
อ่า
สภาเนี่ยจะล่มอีกหรือเปล่าหรือยังไงเพราะว่าปัญหาในพรรคพลังประชารัฐ
มารุมมาตุ้มหลายเรื่องนะ
ที่ มารุมมาตุ้มก่อนหน้านี้เกิดจากความขัดแย้งระหว่างบิ๊กตู่กับร้อยเอกธรรมนัสเลขาธิการพรรคพยายามเข้าไป
ครับ
จะเปลี่ยนไม่ได้
ครับ
กลับกลาย เป็นว่าต้องปล่อยไปเลยตามเลย
จากฝ่ายลุกกลับมาเป็นฝ่ายรับจากฝ่ายรับอยู่ๆก็ลุกบ้างวันนี้คืนนี้ก็เป็นฝ่ายรับอีกแล้ว ครับ
ทุกอย่างก็เลยไปจับจ้องอยู่ที่สภา
อ่า
และที่น่าสนใจไปกว่านั้นอีกก็คือว่า
ครับ
ก่อนสภาคือสภาจริงๆเปิดวันที่1 พฤศจิกายนแต่ว่า
ครับ
สภาเนี่ยก็จะประชุมวันพุธพฤหัส
ครับ
ฉะนั้นวันนี้ก็เลยเป็นวันแรก
ครับ
แต่ว่าเมื่อวานนี้ก่อนสภาจะเปิดอย่างเป็นทางการปรากฏว่า คุณวิรัช รัตนเศรษฐ์
ครับ
ประธานวิปรัฐบาลสสพรรคพลังประชารัฐ พร้อมด้วย ภรรยาคุณทัศนียาและก็น้อง ภรรยาของคุณวิรัชก็หยุดปฏิบัติหน้าที่
คือทั้ง3คนนี้เป็นสสทั้งหมดเลย
โดนข้อหาก็คือว่ามีการทุจริตเรื่องของการสร้างสนามฟุตซอลที่โคราช
ครับ
ประเด็นสำคัญก็คือว่า ก่อนสภาจะเปิดประธานวิปรัฐบาล หยุดปฏิบัติหน้าที่
ครับ
ถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่เพราะ
ถูกสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่
ศาล ฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ครับ
นะก็สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่พอศาลรับปุ๊บก็ต้องถูกปฏิบัติประเด็นสำคัญก็คือว่า จริงๆแล้วคุณวิรัชเนี่ยก็เข้าใจว่า ตามหมายกำหนดเดิมเนี่ยที่คุยกันไว้ที่มีการรับรู้กันนะ
ครับ
วันที่ 20 ธันวาคมศาลก็จะพิจารณาว่า จะรับไม่รับพิจารณาคดีนี้แต่ปรากฏว่าอยู่ๆวันที่ 2 พฤศจิกายน
พิ จารณาเลยรับเลย
พิจารณามา การยื่นคำร้อง
ครับ
ของปปช.
พอรับปุ๊บก็ต้องหยุด
พอรับปุ๊บก็ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่
ความจริงแล้วเนี่ยเหลือเวลาอีกตั้งเกือบ2 เดือนนะเมื่อวันที่2ใช่ไหม
คือผมก็ไม่แน่ใจว่าก่อนหน้านี้เนี่ยหลังจากที่อัยการได้ยื่นฟ้องไปเนี่ยนะครับ
วันที่20 เดือนหน้า ครับ
ปรากฏว่ามีการนัดกันวันที่ 20 ว่ามีการนัดหมายซึ่งตอนนั้นมีข่าวกันอยู่ว่าวันที่
คือรู้
20 จะเป็นการพิจารณา
ครับ
แต่ว่าอยู่ๆเมื่อวานนี้ก็ มีข่าวว่าศาลได้รับคำร้องเรียบร้อยและก็ มีการ สั่งให้คุณวิรัชหยุดปฏิบัติหน้าที่พร้อมด้วย
หยุดปฏิบัติหน้าที่ น้องภรรยาแล้วก็น้องภรรยารวมเป็น3คน
ซึ่งตามนี้ เพราะคดีนี้เนี่ยมีผู้ถูกกล่าวหาประมาณ87 คน
ครับ
ฉะนั้นกว่าจะพิจารณาคดีนี้เสร็จสิ้นเนี่ยนะครับคุณวิรัช อาจจะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่นานไปจนกว่าสภาจะมีการเลือกตั้งใหม่ด้วยซ้ำนะคุณ
เพราะว่าตั้ง80กว่าก็ต้องเปลี่ยน
ก็กว่าจะสืบพยานกว่าจะตัดสินจนกว่าคดีจะสิ้นสุดเนี่ย
ครับแต่จริงๆเนี่ยคุณวิรัชเองก็ไปคุยกับสสในพรรคพลังประชารัฐก็ตั้งข้อสังเกตประเด็นนี้เหมือนกันว่าเอ๊ะจากเดิมไหนบอกว่าจะรับพิจารณาหรือไม่พิจารณาในวันที่20เดือนหน้า
ครับ
นะฮะแล้วอยู่ๆทำไมมันเกิดอะไรขึ้นนะฮะในทางการเมืองหรือว่ามันเกิดอะไรใครสั่งการหรือว่าจริงๆแล้วศาลใครสั่งอะไรไม่ได้หรอกใช่ไหม
ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก
ไม่ได้แต่ว่าอยู่ๆเมากัน
แต่ว่าอันนี้ในวงการเมืองเมาส์กันเฉยๆ ที่ต้องเมาส์กันเพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณวิรัชเนี่ยนะครับบังเอิญว่าไปเขาเรียกว่าไป อยู่ภายใต้ไปจับมือกับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า
ครับ
เลขาธิการพรรคซึ่งเป็นเขาเรียกว่า ไม่ถูกกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
คือถ้าจับ กับร้อยเอกธรรมนัสก็ต้องอยู่คนละฝ้ากกับพลเอกประยุทธ์อยู่แล้วถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวเอาอย่างนี้คุณวิษณุเดี๋ยวถามแฟนเพจเรานิดหนึ่ง
ครับ
นะครับว่าที่ท่านติดตามชมอยู่เนี่ยมันค้างหรือเปล่าเพราะว่าบางทีมันก็มีคน พิมพ์ข้อความมาบอกว่ามันค้างหรือไม่ค้างอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็อยากถามแฟนเพจเราหน่อยถ้าชมรายการอยู่ตอนนี้พิมพ์มาบอกเราสักนิดหนึ่งนะครับว่าที่ท่านชมอยู่ทางบ้านเนี่ย
มันชัดไหมกระตุกไหม
ภาพ กระตุกไหมภาพค้างไหมอะไรอย่างนี้เพื่อให้เรารู้สักนิดหนึ่งเราจะได้รู้สถานการณ์ภายนอกด้วยนะฮะเพราะว่าช่วงนี้สัญญาณเน็ตมันก็อาจจะมีปัญหาบ้างนิดหน่อยนะฮะ
ครับ ครับ
นะครับสื่อสารกันนะ
อันนี้เรากำลังไล่เรียงให้เห็นว่าปัญหาในพรรคพลังประชารัฐคือก่อนจะเกิดประชุมสภาเนี่ยวันที่ 2เนี่ยนะครับไอ้วันที่3เนี่ยวันที่2ปรากฏว่าประธานวิปโดน
ครับ
แล้วก็มีการ พูดกันในพรรคพลังประชารัฐ นะ
ครับ
ว่า อาจจะ มี กระบวนการอะไรของเขาละ
ครับ
ที่เขาพูดได้แต่ว่าอันนี้ไม่อยากไปพูดไปเดี๋ยวมันจะไปก้าวล่วง
ก้าวล่วงศาลเขา
เรื่องศาลเขาซึ่งปกติศาลเนี่ยเขาก็จะ
คือ
ดูจริงจริงเนี่ย
ครับ
ศาลเนี่ย พิจารณา นานแล้วนะแต่ผมว่า ระยะเวลานะหมายถึงว่าตั้งแต่ยื่นไปเมื่อวันที่4กันยานะมั้ง
ครับ ครับ
ประมาณนั้นเดือนกันยานะครับ
คือเป็นอันว่าเรื่องเขาเมาส์กันแล้วกันนะเขาเมาส์กันอย่างนั้นนะครับ
ยื่น ก็มา <laughs> จริงๆไม่ได้เกี่ยวฮะเพราะศาลพิจารณาไปตามพยานหลักฐาน
ครับ
นะครับสำนวนอะไรต่างๆที่ทางอัยการยื่นฟ้องไปอะไรไปทางปปช. ยื่นฟ้องไป
ครับ
แล้วก็ ไปว่ากันนะแต่ทางการเมืองเนี่ยมันก็มาวิเคราะห์มาประเมินกันเป็นเรื่องปกติทางการเมือง
ก็เป็นเรื่องปกติเอาเป็นว่าของคุณวิรัตของภรรยาคุณวิรัตแล้วก็น้องภรรยาเนี่ย3 เสียงเสียงรัฐบาลเนี่ยต้องหายไป3 เสียงแล้ว
ครับ
ใช่ไหมครับแล้วก็วันนี้นอกจาก3 เสียงแล้วมีเพิ่มขึ้นมาอีก1 เสียงนะคุณวิษณุ
ครับ
นะครับวันนี้ทาง คุณ สำลีใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็โดน สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่อีก1รายด้วยนะครับคุณสำลีนี่ก็คือ ชื่อสำลีนะอาจจะไม่ค่อยคุ้นนะนามสกุลลักษณ์
ครับ
สุทธีนะครับเป็นสส บัญชีรายชื่อของพรรคภูมิใจไทยนะครับวันนี้ ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็ได้วินิจฉัยตามวินิจฉัยให้ หยุดปฏิบัติหน้าที่อีก1รายนะฮะเพราะว่าก่อนหน้านี้มีการส่งคำร้อง
ครับ
ให้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยพิจารณาว่า เข้าข่ายการกระทำของคุณสำลีที่ผ่านมาเนี่ยเข้าข่าย ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญหรือไม่นะฮะก็คือเดิมเนี่ยคุณสำลีลักษณ์สุธีเนี่ยเป็นอดีตสสบัญชีรายชื่อของพรรคอนาคตใหม่
ครับ
นะฮะพอพรรคอนาคตใหม่ถูกยุบไปเนี่ย ก็ได้ย้ายไปสังกัดพรรคภูมิใจไทยไงฮะทีนี้การย้ายของคุณสำลีเนี่ย ก็มีการพูดถึงว่าอาจจะย้ายไปโดยแบบผิดกฎหมายไงมีการรับเงินรับทองเพื่อให้ย้ายพรรคหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ฮะ
นี่ประเด็น นี้มีคลิปมีอะไรกัน
ครับ
นะแล้วก็มีการไปยื่นร้อง
ก็ เลยทำให้พรรคร่วมฝ่ายค้านเนี่ยได้เข้าชื่อยื่นต่อประธานสภาผู้แทนราษฎรเพื่อส่งคำร้องให้กับศาลรัฐธรรมนูญวันนี้ศาลก็วินิจฉัยเพื่อรับคำร้องนี้ทำให้คุณสำลีต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ก็รวมเป็น4เสียงแล้วนะของซีกรัฐบาลเนี่ยที่จะต้องหายไปในช่วงนี้
ครับ คือพอเปิดสภาปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นปัญหาของรัฐบาลแล้วล่ะคือหนึ่งประธานวิปไม่อยู่
ครับ ประธาน
นะครับ
วิปนี่คือเป็นคนประสานงานพรรคร่วมรัฐบาลทั้งหมดคุมเสียง
เกมในสภาทั้งหมดนะการต่อรองการเจรจาต่างๆนะครับ
ครับ ครับ
ก็อาจจะทำให้รัฐบาลตอนนี้ก็ดูเหมือนสภาพการก็คือว่า ไม่มีหางเสือนะคือมันอาจจะคุยหรือการประสานงานสสพรรคร่วมรัฐบาลเองหรือสสในพรรคพลังประชารัฐเอง
ครับ
มีปัญหาเพราะไม่มีตัวประธานวิป
ไม่มีประธานอาจจะเฟ้งนะคนที่เป็นรองประธานหรือว่าเป็นเลขามันสู้ประธานไม่ได้หรอกใช่ไหม
ครับ
เมื่อประธานไม่มีประธานอยู่ปฏิบัติหน้าที่เนี่ยมันก็เลยทำให้นึกถึงอะไรหลายๆเรื่องเอ๊ะมันจะมีสภามันจะมีปัญหาไหมประชุมในครั้งต่อไปหรือว่าที่เปิดประชุมสภามาเนี่ย
คือเนี่ยพอเป็นอย่างเนี้ย สถานการณ์ของบิ๊กตู่เนี่ยซึ่งถูกมองไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่าการที่ขัดแย้งร้อยเอกธรรมนัสการที่ลุงตู่ขาลอยคือเป็นแต่ตัวนายกรัฐมนตรี
ครับ ครับ
ไม่ได้ลงมาสัมผัสสส ปล่อยให้สสเนี่ยอยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของ
บิ๊กป้อม
บิ๊กป้อมและก็ร้อยเอกธรรมนัสซึ่งคุมเสียงในสภาคุณวิรัชกับคุณธรรมนัสเนี่ยไปในทิศทางเดียวกัน
ครับ ครับ
คุมเสียงในสภาของพรรคพลังประชารัฐเพราะหนึ่งคุณวิรัชมีความอาวุโสมีความเชี่ยวชาญทางด้านการเมืองเกมการเมืองตามฝ่ายค้านทันนะทุกอย่างสามารถที่จะรับมือฝ่ายค้านได้
ครับ
แต่ว่าพอคุณวิรัช โดนไปลักษณะอย่างเนี้ย
ครับ
แล้วก็ ร้อยเอกธรรมนัสก็ ไม่ค่อยจะลงรอยกับนายกรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีก็ขาลอยมันก็เลยทำให้ สภาเนี่ยถูกจับ จ้องว่า จะล้มบ่อยหรือเปล่า
ล้มบ่อยหรือเปล่านะฮะ
วันนี้พอเปิดปุ๊บก็
มีปัญหาเลย
มีปัญหาเลย
ครับคือวันนี้วันที่3พฤศจิกายนตามกำหนดเนี่ยฮะก็จะมีการเปิดประชุมสภานัดแรกนะครับถือว่าเป็นการเปิดประชุมสภาวันแรกนะเพื่อพิจารณา
ครับ
และก็ผ่านร่างพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์นะครับร่างพระราชบัญญัติวิชาชีพการสัตวบาลนะฮะเขาก็ประชุมมาตั้งแต่เช้านะ
ครับ
พิจารณาสองกฎหมายทั้งสองร่างนี้ไม่มีปัญหา นะครับก็ผ่านไปด้วยดีนะครับจนกระทั่งมาช่วงบ่ายๆก็มีการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองพยานในคดีอาญาฉบับที่พศ ก็พิจารณาได้ประมาณ1ชั่วโมงเศษนะ
ครับ
ช่วงนั้นเนี่ยคุณสุชาติตันเจริญก็จะมาทำหน้าที่ประธานสภา
อืม
คุมการประชุมทั้งหมด พิจารณากันได้1ชั่วโมงเศษพอถึงมาตรา6ปุ๊บเนี่ยเป็นการแก้ไขจากร่างเดิมไงก็ต้องขอมติจากที่ประชุมว่าจะให้มีการแก้ไขหรือให้คงตามร่างเดิมไว้
ครับ
นี่คือกระบวนการของสภานะครับปรากฏว่าคุณสุชาติซึ่งทำหน้าที่ประธานในขณะนั้นนะฮะก็ได้กดออดเรียกสมาชิกเพื่อให้เข้ามาแสดงตน ก่อนที่จะมีการลงมติ แต่ปรากฏว่าได้พยายามกดออดเรียกอยู่หลายครั้งนะ นักข่าวก็ดูว่า กดออดเรียกประมาณ5 นาที ก็ เรียกแล้วก็ยังคุณสุชาติก็หันซ้ายหันขวา ก็
ในท่าไม่ดีแล้ว
ลุก เห็นท่าไม่ดี
ยังไม่พอแน่นอน
ท่านก็คงรู้แล้วแหละว่าเสียงไม่พอแล้ว
เพราะถ้าเช็คองค์ประชุมเนี่ยไม่พอแน่นอน
ไม่พอแน่แล้วก็ถ้าเช็คองค์ปุ๊บเสียงไม่พอก็จะทำให้เสียหายไง
เสียหายก็เลยสั่งปิดการประชุมเลย
ก็ สั่งปิดประชุมเลย
เป็นยุทธวิธีแต่นี่ก็รู้กันอยู่แล้วว่านี่คือการสภาล่ม
ก็คือเสียงไม่องค์ประชุมไม่ครบถ้าอย่างนี้นะฮะ
นี่คือเปิดครั้งแรกนะเปิดครั้งแรกเนี่ยองค์ประชุมเนี่ยนะครับสสเนี่ย ที่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้จาก500นะเวลานี้นะ
ครับ
เหลือ476
476
มีถูก หยุดปฏิบัติหน้าที่ซะหลายคน
ครับ
นะครับอีกบางส่วนคือปาร์ตี้ลิสต์บัญชีรายชื่อจากพรรคก้าวไกลเนี่ยลาออกเพราะพอพรรคก้าวไกลถูกยุบปุ๊บเนี่ยนะครับบัญชีรายชื่อเนี่ย ขยับไม่ได้แล้ว
ครับ
ถ้าลาออกไปก็คือหายเลย
ก็คือคะแนนจำนวนสสหายไปเลยจำนวนเสียงหายไปเลย
หายไปเลย
ครับ
รวมทั้งการหยุดปฏิบัติหน้าที่ด้วยก็เลยตอนนี้มีสสทั้งหมด476คน
ทั้งสภานะ
ทั้งสภาที่มีอยู่
และฝ่ายรัฐบาล
ก็ประมาณ270ประมาณนี้แหละตอนนี้นะ
272
272 270ประมาณนี้เพราะว่า
ครับ
มันยังมีสสที่ย้ายพรรคด้วยอะไรด้วยจากฝ่ายค้าน
ครับ
คุณก้อยพรพิมลธรรมสาร
ครับ
สสหนวดงามมีคนหนึ่งตอนนี้
คุณสรัญวุฒิ
ยังไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่เพราะว่ายังไม่มีพรรค
อ๋อยังไม่มีพรรคสังกัด
ก็ตอนนี้ก็เหลือองค์ประชุมก็คือ238
คือต้องให้ครบ238 ถึงจะมีสิทธิ์มาเข้าประชุม
ฮะ แต่ปรากฏว่าวันนี้ที่สภามันล่มเนี่ยก็เพราะว่า ฝ่ายรัฐบาลเองเนี่ยอย่างที่เราพูดไปสักครู่นะครับว่าพลังประชารัฐเองเนี่ยค่อนข้างมีสภาพที่ ไม่มีหางเสือควบคุม
ครับ
ก็เกิดความขัดแย้งเกิดอะไรต่างๆซึ่งอันนี้ก็รู้กันอยู่แล้วว่า ความไม่ลงรอยในพรรคพลังประชารัฐจะทำให้การประชุมสภามีปัญหา
ต่อไปเนี้ยมีปัญหาแน่ถ้าเป็นอย่างนี้
กฎหมายสำคัญสำคัญถ้ารัฐบาลแพ้รัฐบาลต้องลาออกด้วยซ้ำไป
ใช่แล้วรัฐบาลจะกล้าเสนอกฎหมายไหมถ้าอย่างนี้
ก็เนี่ยวันแรกประชุมมาล่มแล้ว
ครับ
โดยเฉพาะเรื่องประธานวิปเนี่ยนะครับสำคัญเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าประธานวิปเนี่ยในฐานะที่เป็นตัวคุมเกมกลไกเกมสภาทั้งหมดต้องมี
คุมเกม
วุฒิภาวะจะต้องมี
สสต้องให้ความเคารพยำเกรงพูดจาอะไรแล้วสสเชื่อ
นี่วันนี้นะ ยังไม่ทันตั้งนะ
ยังไม่ตั้งหมายถึงว่าตั้งประธานวิปใช่ไหม
ยังไม่ทันตั้งก็เกิด
มันจะ
กระแสกันมาอีกแล้ว
กระแสว่าใครจะเข้ามาเป็นประธาน
ป่วนกันอีกแล้วป่วนกันอีกแล้ว คือ นักข่าวก็ไปเช็คได้หมดแล้วนะทุกอย่างนะ
ครับ
ลุงตู่เนี่ยคือพลเอกประยุทธ์เนี่ย ต้องการส่งคนมาเลยคือคุณนิโรธสุนทรเลขาสสนครสวรรค์
พรรคพลังประชารัฐ
กลุ่มสามมิตร พรรคพลังประชารัฐ
ครับ
คนนี้ถ้าเราติดตามการประชุมสภาไม่ว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจเรื่องต่างเนี่ยเขาจะทำหน้าที่ยกมือเพื่อ
องครักษ์
องค์เป็นองครักษ์พิทักษ์ลุงตู่
ครับ
ก็คือประท้วงดาวประท้วงของสภา
ใช่ใช่
เป็นประธานกรรมาธิการตำรวจ
ปัจจุบันเป็นประธานกรรมาธิการตำรวจด้วย ตำแหน่งใหญ่นะกรรมาธิการตำรวจเนี่ย
ถ้า แล้วก็ เป็นจะมาเป็นประธานวิป
คือมีการเสนอชื่อจากคือลุงตู่เห็นชอบอยากจะให้คนนี้มาเป็น
คือเขาบอกว่าใบสั่งจากลุงตู่มา แต่ว่าในทางกลับกันเนี่ยพอได้ยินชื่อคุณนิโรธปุ๊บเนี่ยนะ
ครับ
สสพลังประชารัฐก็เมากันเลยนี่ขนาดไม่ต้องเป็นพรรคอื่นนะพลังประชารัฐก็บอกว่าคนคนนี้เนี่ย
เมากันเลย
แหมมันเป็นได้ยังไง
บารมีจะถึงเหรอ
บารมีจะถึงหรือเพราะว่าที่ผ่านมาก็ไม่ได้คลุกคลีหยอกเย้ากับผู้แทนอะไรต่างๆส่วนใหญ่เนี่ย
ครับคือการเป็นสสแล้วก็การจะให้ทำให้สเชื่อถือเชื่อมั่นเนี่ยมันต้องมีการสัมผัสกันมันต้องคุกคีตีโมกันมีบารมี
มันต้องมีบารมีการเมืองต้องเกมการเมืองต้องทัน
ต้องเป็นสสหลายสมัยเคยเป็นอดีตรัฐมนตรีอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมันว่ากันว่าอีกนะคุณนิโรธเนี่ย
ครับ
เขาบอกว่า สนิทสนม กับเส
เส
เก๋คุณได้ยินไหมเสเก๋นี่คุณได้ยินไหม
เก๋ก็ช่วงอภิปรายไม่วางใจก็มีชื่อเหมือนกันนะเสเก๋เนี่ยเป็นคนใกล้ชิดของบิ๊กตู่
เขาบอกว่าไม่ใช่คิดธรรมดาละคือมีนายมีเสเนี่ยใกล้ชิดพลเอกประยุทธ์เนี่ยอยู่สองคน
ครับ
ที่ก็บอกว่าเป็นนายกน้อยยกน้อยกันอยู่เนี่ยในวงในเนี่ย
เสเก๋ก็คือเสเก๋คนหนึ่งใช่ไหม
เป็นนายทหารคนสนิทนะก็คือ คนแรกก็คือพลตรีนิมิตสุวรรณรัตน์
ครับ
อันนี้เป็นรองหัวหน้าสำนักงานประสานภารกิจการต่างประเทศ อันนี้คือเสนิมิต
ชื่อเสนิมิต
เสนิมิตนี่ก็เป็นนายทหารที่ เป็นคนสนิทแต่หลังๆเนี่ย ตอนสมัยแรกๆเนี่ยอันนี้ก็คือถูกขนานนามเป็นนายกน้อยเหมือนกันนะ
ครับ
คนที่เดินติดตามพลเอกประยุทธ์ เสเก๋อีกคนก็คือพลตรีณัฐวุฒิ ภาวัฒน์สุวนิชยพงศ์นี่เตรียมทหาร30เป็นนายทหารฝ่ายเสนาธิการ เสนเก๋เนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้ถ้าเป็นภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่า ขึ้นหม้อ
ขึ้นหม้อกว่าเส นิมิต
ใช่ทีนี้ไม่ได้
อ๋อ
ถัดลงมานิดนึงนะตอนนี้ตกไปนิดนึง
ตกไปหน่อยนะฮะ
แต่เสเก๋นี่ เดินตามนายกรัฐมนตรีตลอด
แล้วมันเสเก๋มัน
เสเก๋คนนี้เขาบอกว่า
เกี่ยวอะไรกับคุณนิโรธ
เป็นญาติกับคุณนิโรธ
อ๋อเป็นญาติกับคุณนิโรธที่
ก็บอกเป็นญาติแต่ว่าไม่รู้ญาติในลักษณะไหนละแต่ว่า เอาเป็นว่านายกก็ไว้ใจ คุณ นิโรธ
ครับ
สุนทรเลขา
อยากจะให้มาเป็นประธานวิปแทนคุณวิรัต
ตอนนั้นขณะเป็นประธานกรรมาธิการตำรวจก็ไม่มีใครแย่งนะ
ครับ
สั่งมาเลย ได้กล่าวว่าอย่างนั้น
ปกติกรรมาธิการตำรวจคนเป็นประธานเนี่ยโอ้โหต้องแย่งกันเยอะนะตำรวจมันใหญ่ไง
คุณนิโรธเนี่ย ก็ เป็น อยู่ในกลุ่มสามมิตร
ครับ
นะเป็น อยู่ในกลุ่มสามมิตรแล้วก็ เป็นสสที่ ตอนนี้ก็ถือว่าอยู่ในกลุ่มลุงตู่แต่พอจะข่าวมาเป็นปุ๊บเนี่ยแน่นอนว่ากลุ่มที่เกิดความไม่สบายใจ
ครับ
ก็คือในกลุ่มของลุงตู่นี่แหละก็มีสสหลายคนซึ่งเป็นกลุ่มรองร้อยเอกธรรมนัสต่างๆก็มองว่าคุณวิโรจน์ยังไม่น่าจะเหมาะ
ครับ อ่า ครับ
เพราะว่าการคลุกคลีกับสภากับ
น้อย
น้อยและบทบาทที่ผ่านมาก็แหมยังไม่น่า
ไม่เป็นที่โดดเด่นไม่เป็น
ไม่เป็นที่โดดเด่นในลักษณะว่า
แต่ว่า
จะคุมเกมได้ไหมในสภาอะไรต่างๆ
อาจจะโดดเด่นที่นายกชอบนายกอยากให้เป็นญาติใกล้ชิดกับคนที่ติดตามนายกอะไรอย่างนี้
มันก็เลยมีปัญหากันอีกไงว่า เอ๊ะตกลงว่าตัวประธานวิปเนี่ย บิ๊กตู่จะคัดเลือกหรือว่า จะให้บิ๊กป้อมคัดเลือก
ครับ
เพราะถ้าบิ๊กตู่คัดเลือกเนี่ยบิ๊กตู่จะไปรู้อะไรในสภาล่ะ
ใช่แล้วใครจะรู้เส้นสนคนในกับสสได้ยังไงใช่ไหม ดังนั้นต้องเอาสสเอาคนที่มาจากบิ๊กป้อม
ตกลงบิ๊กป้อมในฐานะที่ดูพรรคอยู่
ครับ
อาจจะต้องเป็นคนคัดคนเอง
ครับ
ถ้าบิ๊กป้อมคัดเขาก็คงไม่เอาคุณนิโรธ
ใช่
นี่ก็
ก็เลยกลาย
ทำให้เกิดประเด็นว่า
เป็นประเด็นใหม่ปัญหาใหม่ใช่ไหม
ก็จะเป็นแทรกขึ้นมาอีกอันหนึ่ง
อ่า
แย่งตำแหน่งประธานวิปกัน
ครับ
มันก็เลยทำให้พลังประชารัฐตอนนี้ก็ สับสนล่ะ
อันนี้เป็นปัญหาที่ขึ้นมาทันทีทันควันเลยนะ
ก็เป็นปัญหาอีกตัวหนึ่ง
ปัญหาเก่าเรื่อง เลขาพรรคคุณธรรมนัสกับนายกเนี่ย
ยังไม่จบ
ก็ ยังไม่จบก็ยังมีกลุ่นๆกันอยู่นะแต่นี่กลายเป็นปัญหาใหม่ขึ้นมาอีกแล้วให้ที่ต้องแก้ไขกันอีกแล้ว
ครับ ก็ซ้อนมาอีกข้ามมาอีกข้ามมาอีกมันเลยทำให้มีปัญหาเกิดขึ้นไง
อ่า ครับ
พอคุณวิรัชไม่อยู่แล้วคุณวิรัชเนี่ยนะคือหมายถึงว่าทางกลุ่มคุณวิรัชเองก็ถูกมองว่าการที่ต้อง ถูกพัก
ครับ
การปฏิบัติหน้าที่เร็วไปเนี่ยอาจจะมาจากกรณีนายกไม่พอใจบ้างอะไรต่างๆเนี่ยคือความคิดของเขาความคิดของกลุ่มนี้
หรือเปล่า เขาคิดอย่างนั้น อืมอืม ครับ
ตรงนี้มันก็ทำให้พลังประชารัฐเองเนี่ย นับวันก็จะ ร้อนขึ้นเรื่อยๆร้อนขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ความไม่ลงตัวก็จะมีสูงขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
แต่นั้นการที่สภาเนี่ยถ้ามันล่มบ่อยเนี่ยนายกจะต้องรับผิดชอบ
ครับ
เพราะถ้านายกคุมเกมในสภาไม่ได้นะนโยบายของรัฐบาลที่จะผลักดันทางด้านกฎหมายก็ดีอะไรก็ว่าก็ดีก็ถูกตรวจสอบ
มีปัญหาแน่นอน
โดยเฉพาะเงินกู้ที่จะต้องเข้าไปในสภาเนี่ย
ครับก็
มันล้มเมื่อไหร่ก็เดี้ยงเมื่อนั้นรัฐบาล
มันก็ต้องใช้เสียง
กฎหมายสำคัญทั้งนั้น
กฎหมายเกี่ยวกับการเงินที่รอคิวจะเข้าเนี่ยรัฐบาลก็ไม่มั่นใจแล้วทีนี้ถ้าเป็นอย่างนี้
ไม่ ฉะนั้นเนี่ยเรามองว่าณวันนี้เนี่ย ลุงตู่จะยื้อได้ไปนานแค่ไหนเพราะว่ากระแสข้างนอกก็ลุงตู่ก็โดนหมดอะเรื่องม็อบก็ดีนะที่ประชุมล่าสุดที่มีการประท้วงกันชุมนุมกันเนี่ยก็
ครับ
เริ่มมากขึ้นเรื่อยๆอีก
ครับทีนี้ ทางนี้ต้องการ คุณนิโรธแล้ว ทางฝ่ายลุงป้อมเตรียมใครไว้บ้างไหมเตรียมคนที่จะไปเป็น
เขาก็มีการเสนอกันอยู่
ครับ
ก็มีปรับปลายก็เสนอกันมาอาจจะชิมลางก่อนแต่ว่า
ครับ
ก็ยังไม่ได้มีการสรุปกันค่อนข้างชัดเจน
ไม่ตกผลึกนะ
ยังไม่ตกผลึกกันนะครับก็มีชื่อกันอยู่เห็นมีการเสนอคุณศิระบ้างมีการเสนอคุณ
คุณศิระเจนจาคะนี่นะ
ชวลิตบ้าง
คุณวิเชียรชวลิต
วิเชียรชวลิตบ้างนะครับก็ตอนนี้ก็ยังไม่ชัดเจนแต่ว่าล่าสุดเนี่ยนายกรัฐมนตรีก็ยืนยันว่าจะต้องหารือกับพลเอกประยุทธ์
ครับ ครับ
โอ้โทษนะหารือกับพลเอกประวิตร
ครับ
นายกนี่ก็ต้องหารือกับพลเอกประวิตรนี่ก็ ถูกต้องแล้วแหละก็คือว่าต้องคุยกัน
ครับ
นะครับ
นายกบอกว่า วันนี้นายกกลับมาจากต่างประเทศใช่ไหมไปประชุมคอป26เหรอเกี่ยวกับโลกร้อน
ครับ ที่ ประเทศสหราชอาณาจักร
พอกลับมาที่สนามบินบน6ดอนเมืองเนี่ย นายกก็พูดถึงการแต่งตั้งประธานวิปคนใหม่ว่าเรื่องนี้ต้องหารือกับพรรคพลังประชารัฐนะครับก็ขอให้รอฟังอีกทีเพราะถือว่าเป็นตำแหน่งที่สำคัญเพื่อเตรียมการในการเปิดสภาไม่ต้องเตรียมนะฮะวันนี้เขาเปิดแล้วนะครับแล้วก็ล่มเรียบร้อยแล้วด้วยแล้วก็ต้องมีประธานวิปรัฐบาลนะฮะนี่นายกบอกนะครับนักข่าวถามว่าพรรคพลังประชารัฐเสนอชื่อมาให้เลือกแล้วหรือยังนะครับนายกบอกว่า ยังไม่ทราบต้องขอคุยกับพลเอกประวิตรก่อนนะครับในฐานะเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐตอนนี้ยังไม่มีการติดต่อกัน ได้ข่าวว่ามีการเตรียมไว้แล้วซึ่งทางหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยต้องเร่งพิจารณาโดยเร็วเพราะตำแหน่งสำคัญเราต้องหาคนมาทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะ นี่นะตำแหน่งสำคัญต้องหาคนหน้าที่มาทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะฮะ
เนี่ยครับ ก็คือตอนนี้คือ มันเป็นความขัดแย้งอันใหม่ก็คือเรื่องของตัวประธานวิปรัฐบาลถ้าเอาคนที่
ครับ
ไม่เชี่ยวชาญทันเกมทางการเมืองมาควบคุมสภาเนี่ยก็อาจจะทำให้สภาล่มได้อาจจะแพ้ทางของฝ่ายค้านได้ซึ่งทำให้เสถียรภาพของรัฐบาลเอง มีปัญหาทันคลอนแน่นอน
ขันคอแน่นอน ตอนนี้ก็คือประชุมอะไรก็
นะ
แบบประชุมได้แบบไม่สบายใจอ่ะ
ครับ
นายกเองก็ไม่สบายใจนะเป็นอย่างเงี้ย
ก็กวดขันไม่ได้อะคือไปคุมสสไม่ได้อะ
ครับ ครับ
คือไปคุมสสไม่ได้แล้วสสบางส่วนก็ไม่เข้า
แล้วที่ และอย่าลืมว่า คุณธรรมนัสเองเนี่ยถ้าพูดถึงในทางการเมืองการบารมีในการดูแลสสเนี่ยสสส่วนใหญ่ก็ยังเอาคุณธรรมนัสอยู่นะครับแล้วก็คุณธรรมนัสเองก็ยังมีปัญหากับนายกอยู่นะ
ก็มันมียิ่งคุณวิรัตเสริมเข้าไปอีกที่หนึ่งก็
ครับ ครับ
คือคุณวิรัตเองก็ มีสิทธิ์น้อยใจว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคุณวิรัตเองพยายามที่จะ จัดการควบคุมเสียงในสภาให้ แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเหมือนคุณวิรัตมองว่าตัวเองเนี่ยเหมือนถูกลอยแพ
ครับ
นะถูกไม่สนใจ
ครับอยู่ๆการพิจารณาคดีก็ทำไมเร็วจัง
นะ อันนี้ในความรู้สึกคุณวิรัตนะแต่ว่าตามกระบวนการของศาลก็ไปว่าไปตามพยานหลักฐานและก็สำนวนนะอันนี้ก็
เขารู้สึกอย่างนั้น ครับ
เดี๋ยวพูดไปพูดมามันกลายเป็นว่า เหมือนจะไปกล่าว
กล่าวหาศาลไม่ใช่อย่างนั้นทำให้พูดอย่างนั้นสสเขาตั้งวงเมาส์กันแบบนี้นะครับแต่ว่ามันก็เรื่องคดีมันก็เอาแหละ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ อันนี้นะครับ
เราก็ต้องรอฟังแหละทีนี้ว่ามันเป็นยังไง
ก็ต้องพิจารณาไปตาม ไปตาม สำนวนนะครับไปตาม วาระที่เขามีการพิจารณากันนะครับ
ครับนี่ก็คือเรื่องของสภาที่จะต้องจับตาดูหลังจากนี้เป็นต้นไปนะเพราะว่าสภาเปิดแล้ว
ก็คือจุดเป็นจุดอ่อนนะ
ครับ
คือพอ เกมนอกสภาเนี่ยนะครับไล่บี้ดูเหมือนว่า จะ ล่อนายกไม่ได้มันจะล้มนายกไม่ได้อะไรต่างๆเนี่ยมันต้องอาศัยเกมในสภา
ครับ ครับ ครับ
งั้นเกมในสภาเนี่ยพอสภามันเปิดปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวก็มีการยื่นอภิปราย แม้ไม่ลงมติ
อืม
ก็เป็นการอภิปรายทั่วไปมันก็จะถูกถล่มจะถูกอะไรต่างๆคือสภาเนี่ยจะเป็นเวทีที่
ครับ
บิ๊กตู่เองเนี่ย จะประมาทไม่ได้
ครับ
จะไม่จัดทัพก็ไม่ได้
ครับ
จะมาบอกว่าตัวเองไม่เกี่ยวกับพรรคการเมือง
ไม่ได้แล้วนะ
คือจริงตัวเองก็ไม่เกี่ยวจริง
<laughs> ที่ผ่านมาจะพูดอย่างนั้นไง เขาถึงเรียกร้องมาว่าให้บิ๊กตู่มาสมัครเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐได้เลย
วันนี้นะถ้าบิ๊ก นั่นแหละ ถ้าบิ๊กตู่ตัดสินใจเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐและประกาศว่าจะอยู่ต่อจะสู้ต่อมาทำอะไรพรรคต่อ
นะฮะ อืม
อันนี้ มันก็อาจจะไม่เคอะเขินที่จะลงมา
ครับแต่ว่าพอประกาศไปอย่างนั้นแล้วเนี่ย
แต่พอ ไม่เป็นสมาชิกพรรคไม่เกี่ยวข้อง
ครับ
คุยแต่กับบิ๊กป้อมอย่างเดียว
ครับ
คือมันคุยได้กับบิ๊กป้อมคือคุยกับบิ๊กป้อมเสร็จแต่เวลาสสเขาต้องการนายกเนี่ยให้ช่วยเขาเนี่ย
อืม ครับ
ทั้งเรื่องบนดินเบื้องใต้ดิน ใต้ดินก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นเรื่องผิดกฎหมายอะไรนะเพียงแต่ว่าเรื่องผลักดันงบประมาณเรื่องอะไรพวกนี้นะสสก็อยากได้บ้าง
ครับ อ่า ครับ
มิติสัมพันธ์ตรงนี้ไม่มี
ไม่มี
พอสสจะเคลื่อนก็มองว่าสสจะล้มในที่ผ่านมาเป็นปัญหาอย่างนี้
อืม ครับ
ฉะนั้นเนี่ยนี่คือ เป็นสัญญาณเป็นจุดอ่อนที่
สัญญาณอันตรายด้วย
บิ๊กตู่เนี่ยที่เราตั้งคำถามว่าจะยื้อเก้าอี้นายกรัฐมนตรีไปได้นานแค่ไหนแต่ที่ชัดเจนที่สุดนะคุณผมว่าอย่างนี้
ครับ
ถ้าจะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะ
อภิปรายได้ใช่ไหม
สมัยนี้ไม่ได้แล้ว
สมัยนี้ทั้งสมัยไม่ได้แล้ว
สมัยนี้คือ3 เดือน
ครับ
อีก3 เดือนเนี่ยไม่ได้แต่หลังจาก3 เดือน แล้วก็พักไปอีก3 เดือนก็ไปอีกปลายปีเนี่ย
แต่อย่าลืมว่าถึงแม้จะอภิปรายไม่ได้แต่มีกฎหมายเข้า
กฎหมายสำคัญไง
กฎหมายสำคัญเข้าแล้วก็ล้มไม่ได้ด้วยถ้าเป็นอย่างนี้
เพราะว่า กฎหมายกู้เงินจะเข้าอ่ะ
ครับ <laughs> จ่ออยู่
จ่ออยู่เหมือนกัน
คือเรื่องร้อนๆอ่ะจอรัฐบาลอยู่หลายเรื่องมาก
ครับ
นะครับแล้วก็ต้องรอดูว่า เกมในสภาเขาจะแก้กันอย่างไรนายกจะปรับจะจูนให้เข้ากับสสได้ไหม
คือผมว่างานนี้เนี่ยลุงตู่เนี่ยนะปวดหัวละ
<laughs> ครับ
สภาจะเป็นจุดอ่อนที่น็อกบิ๊กตู่ได้ก็ได้นะ
อืมครับ
ผมเชื่อว่านายกรัฐมนตรีจะไม่ยอมให้มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอน
อืม
แต่ว่า เวทีตรงนี้เนี่ยมันอาจจะยังอยู่ปลายปี
ครับการอภิปรายถึงปลายปีใช่ไหมเพราะว่า3 เดือนต้องนั่นก่อนต
ตรง้พัก
องให้ผ่าน3 เดือนนี้ก่อนแล้วก็พัก
พักแล้วก็ไปอีก
นะครับ นะครับถ้าไม่ยอมอภิปรายก็คือต้องยุบสภาอย่างเดียวสิอย่างนั้น
ถึงตรง ก็หนีก่อนเพราะไม่ยอมตายคาเขียง
หนีซะก่อน โอ้ครับ
มีสิทธิ์เว้นแต่ว่า มาจากนี้ไปก็ค่อยปรับแต่ว่า ในการปรับนะคุณสมชายนะ
ครับ
ในระหว่างการประชุมสภานะเขาจะไม่มีการปรับคณะรัฐมนตรีกัน
ครับ
เพราะถ้าปรับปุ๊บเนี่ยมัน
ยิ่งแรงกระเพื่อมเลยนะ
ความ แน่นอนโหวตความเลยยิ่งหนักก็ไปเดิมอีก
เพิ่มแรงกระเพื่อมใหญ่เลย ครับ
เพราะว่าในช่วงปิดสมัยประชุมสภาเนี่ยลุงตู่ก็ทิ้งโอกาสไป
ครับ
ไม่ยอมแก้ปัญหาเรื่องความขัดแย้งในพรรค ปล่อยให้มันถึงเปิดสภาไง
ปล่อยให้เวลารักษาแผลใจอย่างที่เขาว่าหรือเปล่า
ไม่มีมันมีแต่ความขัดแย้งพอเปิดในสภาแล้วเนี่ยนะเปิดสภาแล้วจะมาแก้ปัญหามันแก้ไม่ได้
ให้เวลา ครับ
ยิ่งจะทำให้สภาเนี่ย
ความจริงมันต้องทำก่อนเปิดสภาให้มันจบให้มันสะเด็ดน้ำซะก่อนไม่ใช่คาราคาซังแบบนี้พอคาราคาซังแบบนี้เปิดสภาก็มาเจอปัญหาใหม่อีกโอ้โหก็ยิ่งเพิ่มปัญหาเข้าไปหลายเท่า
ใช่ นี่แหละครับเป็นปัญหาจุกอกแล้วกัน
นะครับ ครับก็ถือว่าเป็นเรื่องร้อนๆที่เกิดขึ้นในรัฐบาลนี้ที่รอการแก้ไขแล้วก็จะต้องดูต่อไปว่าจะรุนแรงจะเกิดอะไรขึ้นอย่างที่เราวิเคราะห์กันไว้หรือเปล่ามานะฮะ
ครับ ครับ
วันนี้เราต้องลาแฟนเพจไปก่อนนะเพราะเวลาหมดอีกแล้วนะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามเราแล้วก็ช่วยคอมเมนต์กันเข้ามาช่วงแรกๆก็เห็นบอกว่ากระตุกบ้างขาดหายไปบ้างอะไรก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ
ครับ ครับ
เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับกับรายการ Big Talk Big Story วันนี้พวกเราทีมข่าว PostToday ลาแฟนเพจไปก่อนนะครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
เล่าเรื่องเด่น คุยเรื่องดัง ฟังกันได้ทุกวัน Big Talk Big Story